สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเนทกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ Life City Park Bowin ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะพามาชมนะคะ ผลงานล่าสุดนะคะของทาง HDR Creation ค่ะ ซึ่งบ้านที่เราได้ออกแบบตกแต่งภายในนะคะ เราใช้คอนเซปต์สไตล์ Modern Luxury ค่ะ เน้นไปที่โทนสีครีมเทานะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะเพิ่มเติมนะคะด้วยสแตนเลสสีทองค่ะ แล้วก็เป็นลายหินอ่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านค่ะ ซึ่งโซนแรกนะคะที่เราจะพาทุกท่านมาดูนะคะ ก็คือด้านหลังนี้ตรงนี้นี่เลยนะคะ ก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ตัวห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นงานกรุผนังด้านหลังค่ะ ก็คือจะเป็นงานสแตนเลสนะคะ สลับกับงานกระจกค่ะ สีเงาชาทองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้ลิ้นชักนะคะ ติดตั้งแบบลอยค่ะ ไว้สำหรับวางทีวีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถติดตั้งทีวีนะคะ ได้ขนาด เริ่มต้นนะคะ ได้ตั้งแต่ ห้าสิบห้า นะคะ ถึง หกสิบห้า นิ้วเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมของเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์บาร์นะคะก็คือได้มีการออกแบบนะคะ ให้ล้อกับโซนของชั้นวางทีวีค่ะ ก็คือจะเลือกใช้นะคะ เป็นโทนสีครีมค่ะ ตัว top นะคะใช้เป็น top หินแกรนิตแท้นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เลือกใช้เป็นลามิเนตนะคะ ลายหินอ่อนแบบ mirror line ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะด้วยสแตนเลสนะคะ สีทองขนาด หนึ่ง เซนรูปตัว U ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เล่นระแนงนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ตัดสลับกับกระจกสีชาทองเงาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวนะคะก็มีขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือส่วนห้องครัวค่ะ ซึ่งส่วนห้องครัวนะคะก็จะได้การจัดวางแปลนเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นรูปแบบของตัว I ค่ะ เพราะว่าห้องครัวนะคะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากค่ะ ฟังก์ชันนะคะการใช้งานนะคะก็จะแบ่งเป็นช่องโล่งนะคะ ไว้สำหรับวางตู้เย็นนะคะ เป็นขนาด side by side ค่ะ ก็คือสามารถวางได้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ด้านบนตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งนะคะ ไว้สำหรับเก็บของค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราเลือกติดตั้งนะคะ เป็นไมโครเวฟแบบ built-in ค่ะ แล้วก็เตาอบแบบ built-in นะคะ เพื่อที่เวลาใช้งานนะคะ ก็จะได้สะดวกแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตู้นะคะ ไว้ให้สำหรับเก็บของด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของซิงค์ค่ะ แล้วก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ ขนาด สอง หัวค่ะ ก็คือสามารถใช้นะคะงานนะคะ ได้ทั้งครัวเบาแล้วก็ครัวหนักได้เลยค่ะ เดิมทีตรงนี้นะคะ ทางโครงการนะคะ เขาได้แถมเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องมาให้ค่ะ โทนสีที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเลือกใช้โทนสีนะคะ ที่สามารถเข้ากับตัวเคาน์เตอร์ปูนเดิมได้ค่ะ แล้วก็ซ่อนลูกเล่นนะคะ โดยการใช้ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เลือกใช้เป็นกระเบื้องกันเปื้อนลายหินอ่อนค่ะ เพื่อที่จะได้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวห้องครัวค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนชั้นสองของบ้านค่ะ ซึ่งห้องแรกที่เนยจะพาทุกท่านไปดูนะคะ ก็คือห้องนอนเล็กค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ มีพื้นที่ขนาดค่อนข้างเล็กค่ะ เลยได้แค่เตียงนะคะ ขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะ พร้อมลิ้นชักอเนกประสงค์ไว้สำหรับใช้งานค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ถูกแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นตู้ล่างแล้วก็ตู้บนค่ะ โดยภายในตู้นะคะก็จะแบ่งนะคะ เป็นราวแขวนบนค่ะ แล้วก็จะเป็นลิ้นชักเล็กนะคะ ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าแบบพับค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ภายในห้องแต่งตัวนะคะ ก็มีพื้นที่นะคะไม่ค่อยมากค่ะ ก็เลยได้แค่เป็นตู้ใบใหญ่นะคะ ขนาดประมาณ สอง เมตรนิดๆค่ะ ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วฝั่งนี้ค่ะ ก็จะถูกทำนะคะ เป็นตู้โชว์ค่ะ ไว้สำหรับโชว์กระเป๋านะคะ หรือว่าเครื่องประดับค่ะ หน้าบานนะคะ ก็เลือกเป็นหน้าบานแบบกระจกใสสีชาค่ะ แล้วก็ภายในตู้นะคะ แบ่งเป็นชั้นโล่งค่ะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ โดยการซ่อนไฟ แอล อี ดี สี warm ไว้ค่ะ ตรงนี้ถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตัวตู้ตัวนี้นะคะ ไว้สำหรับเก็บเครื่องประดับนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ เราก็จะเลือกใช้มือจับแบบเดียวกันทั้งบ้านนะคะ ก็คือมือจับแบบโปรไฟล์สีทองแชมเปญค่ะ ตรงนี้ก็จะกุนะคะ เป็นกระจกเงานะคะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ หลังประตูตัวนี้นะคะ ก็จะแอบซ่อน detail เล็กๆ เป็นกระจกนะคะ สีชาทองนะคะ แบบเงาค่ะ เพื่อที่จะได้ส่องความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องแต่งตัวค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ โดยแบ่งนะคะ ฟังก์ชันนะคะ เป็นเก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็โชว์ของค่ะ โดยมุมที่เก็บเสื้อผ้านะคะ เราก็เลือกที่จะใช้เป็นหน้าบานแบบทึบนะคะ เปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีการแบ่งนะคะ เป็นตู้ล่างนะคะ แล้วก็ตู้บนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นกระจกนะคะ สีชาทองแบบใสค่ะ ซึ่งจะได้มองเห็นของข้างในนะคะ อาจจะวางเป็นกระเป๋าหรือว่าของตกแต่งบ้านก็ได้ค่ะ ถัดมามุมข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งฟังก์ชันนะคะ เป็นตู้ลิ้นชักขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะมีให้ลูกค้านะคะ ใช้สอยถึง สิบสอง ใบเลยนะคะ ก็คือสามารถเก็บของได้เต็มพื้นที่ของห้องเลยค่ะ แล้วก็บนหน้าท็อปตรงนี้นะคะ สามารถเลือกวางนะคะ เป็นทีวี หรือว่าวางเป็นของใช้ หรือว่าวางของตกแต่งก็ได้ค่ะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของงานกรุผนังหัวเตียงค่ะ ซึ่งมีการเล่นลูกเล่นนะคะ โดยการเสาะร่องค่ะ แล้วก็เพิ่มนะคะ เป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ เพื่อทำให้ห้องนะคะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ซ่อนฟังก์ชันนะคะ ไว้สำหรับเปิดปิดหน้าต่างค่ะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องติดม่านเพิ่มนะคะ อีกอย่างหนึ่งจะได้สวยงาม แล้วก็ได้งานกรุผนังแบบเต็มพื้นที่ด้วยค่ะ ตัวเตียงนะคะเราก็เลือกใช้นะคะเป็นงาน built-in เตียงนะคะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตู้ลิ้นชักหัวเตียงนะคะ อาจจะไว้สำหรับวางโคมไฟนะคะ หรือว่าวางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมผลงานบ้านในวันนี้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีไอเดียในการตกแต่งบ้าน สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่ HDR Creation ตั้งอยู่ด้านหลังเซ็นทรัลระยองเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนและครั้งหน้านะคะ จะพากันไปชมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ